ต้องอยู่ในสหรัฐต่อ และถ้าจะดีต่อดีกว่านั้นต้องเป็นของณวันที่ FED ลดดอก ราคาก็เรื่องหนึ่ง earning ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ความมั่นใจนักลงทุน แล้วลดจนลงไปต่ำสุด ไม่ว่าเท่าไหร่ของรอบนั้นนะครับ จากลดจาก 4 ลงมาเหลือ 2 ลดจาก 3 ลงมาเหลือ 0 ลดเยอะๆมันดีหรือมันไม่ดี ถ้าลดเยอะๆเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจอาจจะดูทรงแล้ว
เป็น AI develop กันเอง โดยพยายามเอาความเป็น Fund Manager ที่เน้นคุณภาพเนี่ยต่างจาก US Selective ยังไงนะครับ ก็อย่างแรกคือ
ถ้าเราจะลดดอกเบี้ยกันรอบนี้แล้วนะ ขอเป็นโอกาสที่รัสเซลพันกับรัส2,000อย่างขาดทุนได้อยู่นะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย
เหมือนผมส่วนตัวก็จะไม่ค่อยอินกับธุรกิจอาจจะ
ตอนนี้โอ้มีคนเข้ามาบริโภคมากมาย มีการกู้หนี้ประกอบธุรกิจแล้วมันส่งผลดีต่อ
ในช่วงที่แบบคนคิดว่าจะมีคนยิงน้อยลงแล้ว สุดท้ายuser ของเขาเนี่ยเติบโต daily active เติบโต แล้วก็เขาก็ขึ้นค่า ad ได้อีกนะครับ อันเนี้ย
ต่อให้บริษัทหน้าตาเหมือนกันกำไรออกมาเป็นจำนวนบาทจำนวนดอลลาร์เท่ากันเนี่ย แต่สำคัญที่
แล้วเราเชื่อใน fundamental ของธุรกิจเป็นหลักมากกว่า อันนี้ก็จะมาจากคนแบบ
ถ้าไม่ลงเดือน 9 ก็ต้องลงเดือน 10 ถ้าไม่ลงเดือน 10 ก็ต้องเดือน 11 ถ้าไม่เดือน 11 ก็ต้องเดือน 12 นะครับ แต่จริงๆแล้วสถานการณ์ตอนนี้ผมว่า
โอเค หุ้นที่ AI เลือกมาเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจที่แบบโอ้ทำอะไรก็ไม่รู้ยังไม่มีกำไรเลย ยังไม่มีรายได้เลย ก็
ผมก็บอกว่าแน่นอนอดีตมันก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งเนาะที่เราพอจะมองเห็นอนาคตได้ แต่ว่าอาจจะไม่เสมอไปบางคนก็มองว่าเอ้ย
แทบจะ 100%เลยนะครับ ถามว่าแล้ว character ของหุ้นเนี่ยหน้าตามันเป็นประมาณไหน ก็หน้าตาประมาณ
NVIDIA เมื่อเช้าทำอะไรฮะ เมื่อเช้าเข้างานตามปกติ ในเมื่อเราซื้อหุ้นแพงทำไมถึงจะกำไรได้ดีกว่าซื้อวันอื่นๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ วันที่หุ้นทำ all time high ส่วนใหญ่นะฮะ จะมีปัจจัยมีโปรเจกต์เดียวกันเลยเนี่ยไหลไปลงเจ็ดนางฟ้า หุ้นอาจจะขึ้นนิดหน่อยใช่ไหมหุ้นอาจจะขึ้นนิดหน่อยนะครับ เห็นชัดๆเลยนะ เมื่อคืนมองว่าจากตรงนี้เป็นต้นไปดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นได้ แต่ว่าถ้าดูตามภาพก็คือ